ถิ่นอุดมสมคำเลื่องลืองามแท้แก่งสะพือถิ่นเมืองพิบูลรุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณรุ่งเรืองสีเหลืองดอกคูณเสน่ห์ลำน้ำมูลแสนไพบูลย์สุขล้ำ เป็นแหล่งธรรมแห่ง
ครับสวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ศรีช่วยรัก ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับณตอนนี้ กลุ่ม ปาล์มน้ำมันแปลงใหญ่ มีสมาชิกทั้งหมด74 รายนะครับ แล้วก็กิจกรรมของกลุ่มปาล์มน้ำมันแปลงใหญ่ นะครับก็ได้ดำเนินการจัดซื้อปาล์มน้ำมันแล้วก็ซื้อข้าวทั้งหน้าแล้ง หน้าปังและก็หน้าปีนำนะครับ การปลูกของสมาชิกตอนนี้ปาล์มของเฮาก็อายุอยู่ประมาณ 5-7 ปีนะครับก็ได้ดำเนินการมานะครับซึ่งผลผลิตนะครับก็ได้รับ เป็นผลผลิตที่ดีพอสมควรนะครับทั้งกลุ่มก็ ดำเนินการมาแล้วนะครับก็ได้รับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนะครับได้รับการสนับสนุน3 ล้านบาท ได้มาสร้าง โดมหรืออาคารนะครับเพื่อ โอกาส ขยาย ลานนะครับให้สมาชิก ในการรับซื้อปาล์มน้ำมันและก็ข้าวนะครับ โครงการที่ได้รับสนับสนุน3 ล้านบาท ให้บริการกิจกรรมของกลุ่มนะครับ
กลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันหมู่ 6 ตำบลบ้านแขม นอกจากเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่แล้ว ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทำให้กลุ่มดำเนินกิจกรรมต่างๆ และพัฒนากลุ่มจนมีความเข้มแข็ง ตามแนวทางของการจัดการกลุ่ม ตามระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการลดต้นทุน จากการรวมกลุ่ม สมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ 10% เนื่องจากสมาชิกมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินในแปลง ใช้สารชีวพันธุ์เพื่อทดแทนสารเคมีให้มากขึ้น รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาปรับใช้ในกระบวนการผลิต การทำบัญชีครัวเรือน และบัญชีฟาร์ม พร้อมทั้งวิเคราะห์ทางบัญชี เพื่อนำมาปรับปรุงการผลิต และผลักดันให้สมาชิกนำมาใช้อย่างจริงจัง ด้านการเพิ่มผลผลิต สมาชิกสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง 21% โดยเน้นการนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการผลิต ตลอดจนกระบวนการผลิตตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว มีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน อาทิ สำนักงานเกษตรอำเภอ กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน เข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรสมาชิกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิต กลุ่มมีแนวทางให้สมาชิกได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิต ให้ตรงตามมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมัน RSPO และต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ตรงตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนด 100% ด้านการตลาด กลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันหมู่ 6 ตำบลบ้านแขม มีการวางแผนการตลาดร่วมกันในทุกภาคส่วน สร้างตลาดรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง นับได้ว่าลานรับซื้อของกลุ่ม เป็นศูนย์กลางในการรับซื้อผลผลิตในพื้นที่โดยรอบ สมาชิกคนใดมีผลผลิตน้อยก็นำมาขายได้ และกลุ่มยังได้ทำ MOU กับผู้รับซื้อที่แน่นอน ทำให้ผลผลิตของกลุ่มสามารถขนส่งไปยังผู้รับซื้อรายใหญ่ได้ทั้งปี นอกจากนี้กลุ่มยังขยายการรับซื้อไปยังผลผลิตพืชอื่นๆ อาทิ ข้าวนาปี ข้าวนาปลัง และพริกของสมาชิก โดยมีการพัฒนาลานรับซื้อ และรักษามาตรฐานการรับซื้อ บริการด้วยดีเสมอมา ด้านการบริหารจัดการ เน้นให้สมาชิกมีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในรูปแบบ Zero Waste ส่งเสริมให้สมาชิกพัฒนาตัวเองให้เป็น Smart Farmer และ Young Smart Farmer พัฒนาองค์ความรู้ให้สมาชิก มีการปันผลกำไรในรูปแบบหุ้น นอกจากนี้ยังเป็นกลุ่มแปลงใหญ่พี่เลี้ยง ให้กับกลุ่มแปลงใหญ่อื่นๆในพื้นที่อีกด้วย รวมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายกับกลุ่มแปลงใหญ่อื่นๆภายนอกตำบล และสพก.เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วน
ประชุมนะครับเราจะมานัดประชุมกันเดือนละครั้งนะครับ เพื่อให้สมาชิกทั้งกรรมการ ต่างๆได้เสนอความคิดเป็นแนวทางในการปฏิบัติแต่ละครั้งไปนะครับ เพราะว่าการรับซื้อปาล์มเนี่ยเขาจะซื้อทุก15มื้อนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาก็อยู่ขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะครับ ตรงนี้เขาก็แจ้งให้สมาชิกทราบตลอดนะครับ ว่าเขาสิดำเนินการไปจังไดนะครับ แต่ละครั้งไปนะครับ ก็ในส่วนอื่นๆก็คือเราจะปรึกษากันตลอดในแนวทางในการปฏิบัตินะครับ แต่เรื่องการ ตลาดนะครับเราก็จะประสานกับคู่ค้าหรือไป MOU มานี่ก็ถือว่าเราต้องประสานกันนะครับ ว่า เฮ็ดจังไดสิเกิดผลประโยชน์กับสมาชิกแล้วก็เกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับ
ค่ะ ดิฉันนางอุไรลาโพตมะเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันเพิ่นแต่ก่อนดิฉันก็เฮ็ดนาค่ะเฮ็ดนาปีหนึ่งนี่ก็สิได้ อยู่ประมาณ4-5 หมื่นในแปลงนี่ก็มันหักค่าใช้จ่ายหลายอย่างไหนจะค่าเกี่ยวค่าหยังพอมาเฮ็ดปาล์มน้ำมันนี่เฉลี่ยแล้วมันก็ได้เท่าโต ความยุ่งยากมันก็สิบ่หลายเท่าเฮ็ดนา รายได้ปีหนึ่งในวงรอบของมันก็จะตก120,000แล้วมันก็ได้กินทุกเดือนเลี้ยงครอบครัวได้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเฮานี่ทุกเดือนทางกลุ่มแปลงใหญ่เพิ่นก็ได้มีให้คำแนะนำในการใส่ปุ๋ยหรือว่าได้ใส่ปุ๋ยในราคาถูกได้แลกเปลี่ยนความรู้กับ สมาชิกตลาดขายอยู่ใกล้ตาชั่งมาตรฐานภูมิใจในกลุ่มในสมาชิกแปลงใหญ่ที่มีความเข้มแข็ง จังซี่น่ะค่ะคือ มั่นใจภูมิใจสุดยอดในเกษตรนี่เลยล่ะค่ะในกลุ่มแปลงใหญ่ภูมิใจในกลุ่มแปลงใหญ่หลายที่มาซอยเหลือเกษตรกรนะค่ะที่มาซอยเหลือเกษตรกร ให้ได้มีแหล่งขายมีตลาด นะค่ะโดยที่เฮาบ่ต้องวิ่งไปขายไกลๆอย่างบุญทลิกอย่างจังซี่มันลำบากสำหรับค่าขนส่งละหลายๆอย่างนั่นนะค่ะ นี่แป๊บนึงใกล้ๆเนี่ยเฮาก็ได้ขายแล้ว ราคาเฮาก็มั่นใจ ตาชั่งก็มั่นใจ ความรู้ก็มี เพิ่นให้ทุกอย่างอะค่ะ สุดยอดนะคะ
การที่เขามาเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลบ้านแขม อย่างแรกเลยก็คืออะไรครับองค์ความรู้ในการปลูกการเก็บเกี่ยว นะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกก็ซอยกันนะครับ การขายผลผลิตนะครับ มีหน่อยก็ขายได้มีหลายก็ขายได้เพราะว่า มีการรับซื้ออยู่ในพื้นที่นะครับบ่ได้ขนผลผลิตไปขายไกลนะครับ เรื่องของปัจจัยการผลิตก็ถูกลงนะครับ เพราะว่าเฮาร่วมกลุ่มกันซื้อนะครับ แล้วก็ได้ถูกลงนะครับเฮ็ดให้รายได้ของเฮามันได้เพิ่มหลายขึ้นนะครับ
ครับสำหรับแผนพัฒนาในกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันของตำบลบ้านแขมนะครับ ก็มีแผนพัฒนาก็คือมีการรับซื้อนะครับ นอกจากสมาชิกของเฮาแล้วนะครับก็เป็นตำบลใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่นกับหนองมะฮีนะครับตำบลนางศิลา นะครับตำบลโนนกลางนะครับและนอกจากนั้นก็อำเภออื่นๆนะครับก็อย่างเช่นกุดปะท้ายนะครับและบุญทลิกนะครับก็มา ก็นำมาขายให้เฮานะครับ ซึ่ง อนาคตต่อไปนะครับก็ทั้งกลุ่มปาล์มน้ำมันนะครับก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุน นะครับกลุ่มปลูกพริกนะครับและอนาคตของเฮานะครับก็จะ เปิดเป็นตลาดนะครับให้สำหรับ การรับซื้อกลุ่มพริกนะครับ
คนพิมูลน้ำใจใสสะอาดกราบพระบำรุงราษฎร์เพิ่มสง่าราศี งามโดดเด่นอนุสาวรีย์งามโดดเด่นอนุสาวรีย์ให้อยู่ดีกินดี ทรัพย์ทวีเพิ่มพูน ดอกคูณสีเหลืองเพลิดแพรววัดภูเขาแก้วงามวิจิตรดวงสมอ